คุณเห็นรูปนี้เป็นรูปอะไร คือภาพสามมิติที่สามารถช่วยให้เรามองภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แนวคิดนี้ได้นำมาสู่โครงการวิจัยและพัฒนาเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติแบบลำรังสีทรงกรวย หรือที่เรียกว่า Cone-beam CT เพื่อช่วยแพทย์ในการวิเคราะห์และวินิจฉัยโรคต่างๆได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ
สม แล้วมันก็จะอ้างอิง
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ถือเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการพัฒนาเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติแบบลำรังสีทรงกรวย DentiiScan ต้นแบบนวัตกรรมทางการแพทย์ขั้นสูง ถือเป็นก้าวสำคัญทางการแพทย์ของไทยได้สำเร็จ
การทำวิจัยเพื่อให้ถึงคนใช้จริง โดยเฉพาะเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นไฮเทค มันซับซ้อน มีเอ็กซเรย์แล้วมีหน่วยตรวจรับรังสีเนี่ยนะฮะ มันจะหมุนไปรอบๆวัตถุหรือร่างกาย สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะบันทึกไอ้ตัวรังสีที่มันผ่านร่างกายหรือวัตถุไปแล้วเนี่ย ไว้ที่ตัวหน่วยตรวจรับ ป้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์จะมีคณิตศาสตร์ในการคำนวณ คำนวณเนี่ยเราได้สิ่งที่เราเรียกว่าภาพตัดขวางร่างกายเนี่ยเป็นสไลด์เป็นชิ้นๆ ในนั้นเนี่ยเวลาเราพูดซอฟต์แวร์เนี่ยมันมันไม่ใช่ซอฟต์แวร์สร้างภาพอย่างเดียวนะมีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการแสดงภาพ คือเราสามารถจะตัดภาพสามมิติมุมไหนก็ได้ ผมอยากเรียนว่าเทคโนโลยีเดียวกัน คือเทคโนโลยีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยแต่เราทำอุปกรณ์มาได้ถึง สาม แบบ คือ DentiiScan Mobi Scan แล้วก็ Mini Scan นะครับมาจนถึงทุกวันนี้
เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติทางทันตกรรม เครื่องแรกของประเทศไทย หรือ DentiiScan พร้อมใช้งานจริง มีการใช้เทคนิค Cone-beam CT หรือการใช้แหล่งกำเนิดรังสี X ซึ่งมีลำรังสีแบบทรงกรวย พร้อมหน่วยตรวจรับรังสีแบบดิจิทัลชนิดแบนราบ หรือ Flat Panel Detector ตั้งอยู่ตรงข้ามกัน เมื่อเริ่มทำงาน เครื่องจะหมุนรอบศีรษะหนึ่งรอบ ใช้เวลาเพียง สิบแปด วินาที เพื่อเก็บบันทึกข้อมูลแล้วส่งต่อให้ซอฟต์แวร์ประมวลผล สร้างภาพตัดขวาง แล้วนำไปประมวลภาพผ่านซอฟต์แวร์ แสดงภาพเป็นลักษณะสามมิติ เครื่อง DentiiScan ผ่านการรับรองมาตรฐานและความปลอดภัย จากหน่วยงานซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ผู้ป่วยที่ใช้เครื่องจะได้รับรังสีต่ำ มีความปลอดภัยในการใช้งานสูงกว่าเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทั่วไป จาก DentiiScan หนึ่งจุดหนึ่ง สู่ DentiiScan สองจุดศูนย์ ที่มีขนาดเล็กลง และใช้พื้นที่ติดตั้งน้อยกว่า ปัจจุบันมีการนำเครื่องไปติดตั้งและใช้งานจริง ในศูนย์ทันตกรรมต่างๆ ของโรงพยาบาลรัฐและเอกชน กระจายไปยังโรงพยาบาลทุกภูมิภาค ใช้ถ่ายภาพผู้ป่วยแล้วมากกว่า ห้าพัน ครั้ง ซึ่งจะติดตั้งครบ หกสิบ เครื่องทั่วประเทศ ภายในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง นี้ เพื่อสร้างเครือข่ายทันตแพทย์ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลทางทันตกรรม เพื่อตอบสนองนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการด้านทันตกรรม ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างเท่าเทียมในอนาคต
เครื่อง DentiiScan นี้จริงๆ พัฒนามาก็ปีนี้น่าจะ สิบ กว่าปีนะเราได้เห็นตั้งแต่เครื่องแรกที่อยู่ในห้องปฏิบัติการ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องจริงๆที่เอามาใช้ที่มหาลัยเชียงใหม่ซึ่งเป็นเครื่องแรกของประเทศเนี่ยก็อยู่ที่นี่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ ที่พัฒนามาโดยตลอดก็เป็นเรื่องของฟีเจอร์ เรื่องของภาพ เรื่องของการปรับภาพ เครื่อง DentiiScan เนี่ยมีความแม่นยำสูงประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ณ วันนี้เนี่ยในเรื่องของผลแทรกซ้อนที่เกิดจากรากเทียมวางไปโดนลักษณะกายวิภาคที่สำคัญเช่นเส้นประสาทหรืออะไรเนี่ยของเราเนี่ยผลแทรกซ้อนในเรื่องนี้เท่ากับศูนย์คือไม่มีคนไข้คนไหนเลยที่มีผลแทรกซ้อนในเรื่องที่ไม่พึงประสงค์พวกนี้ ณ วันนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้ต่างจากของต่างประเทศอาจจะดีกว่าของต่างประเทศบางยี่ห้อด้วย
เครื่องเอ็กซเรย์สามมิตินะครับก็จะดีกว่าสองมิติตรงที่ว่า จะเห็นความลึกของกระดูกหรือว่ามีส่วนนูนส่วนเว้าหรือว่าใกล้ อวัยวะสำคัญตรงไหนหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็จะทำให้การวางแผนการรักษาแม่นยำมากขึ้นนะครับก็จะตอบโจทย์ด้าน digital workflow กันมากขึ้นนะครับ
หมอคิดว่าจะเป็นประโยชน์มากตั้งแต่ในแง่ของการวางแผนการรักษานะคะ เพื่อให้แบบหมอเห็นข้อมูลแล้วก็สามารถอธิบายให้คนไข้เห็นภาพได้ชัดขึ้น เพราะว่าเราสามารถทำภาพสามมิติออกมาได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ในเรื่องของการติดตามผลด้วย สมมุติควักถุงน้ำออกไปแล้วเป็นยังไงการหายดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถนำมาใช้ติดตามผลได้ด้วย ก็จะช่วยให้คนไข้อะค่ะ ก็ได้รับการคุณภาพการรักษาที่ดีขึ้นค่ะ
จากเทคโนโลยี Cone-beam CT พัฒนา DentiiScan โมบีสแกน และมินิสแกน ในอุตสาหกรรมเครื่องมือและบริการทางการแพทย์ สอดคล้องกับนโยบายพัฒนาประเทศไทยที่มุ่งสู่การเป็นศูนย์สุขภาพแห่งเอเชีย หรือ Health Hub of Asia และลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงนวัตกรรมทางการแพทย์ในสังคมไทย ที่สามารถช่วยคนไทยเข้าถึงบริการทางการแพทย์ รองรับการเติบโตของนวัตกรรมทางการแพทย์ขั้นสูง เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการดูแลสุขภาพของภูมิภาคและระดับสากลในอนาคต